และวันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Thailand Racing หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะใช่แหละนะครับ ก็สำหรับแบบนี้ก็จะเป็น map Roblox กระบะซิ่งอีกแบบหนึ่งที่ผมได้ลองเข้ามาเล่นแล้วก็รู้สึก อันนี้แบบความรู้สึกผมเลยคือเสียงรถมันค่อนข้างแบบโอเคเลย ไม่ใช่แค่เสียงกระบะนะครับผมเสียงรถพวกเนี้ยคือเสียงมันเพราะมากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองขับให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงมาดูกัน นี่ฮะลั่นๆไป คู่มันจี๊ดมันจัดมันห้าวมันเห่อเหลือเกิน ดูอันนี้จะเป็นรถเริ่มต้นนะครับผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรเหมือนกันเพราะว่าสภาพนี่คือเละเทะชิบหาย เป็นรถเริ่มต้นรถฟรีในเกมนะครับ อ๋อเป็นไงมีรอบตัดด้วยเอาเรื่องจะจัดเลยคันนี้ เทอร์โบ2ลูกด้วยโอ้โห เครื่องยนต์กับสภาพด้านนอกนี่ไม่เข้ากันเลย นี่ครับเสียงลั่นๆไปครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถฟรีนะครับผมพอเราเข้าเกมมาบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยเข้าเกมมาแล้วมันไปหารถยังไงนะครับผม ตรง spawn รถจะอยู่ซ้ายมือครับนี่ spawn ขึ้นมาก็จะมีรถขึ้นมาแบบนี้ฮะ ตอนแรกจะไม่มีรถนะครับผมให้เราเข้ามาตรงร้านตรงนี้ครับผมเนี่ย dealership เดินเข้าไปเลยเป๊ะแล้วมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วเราก็เลือกซื้อรถได้เลยโอ้โหคันนี้ hypercar 331 ล้าน ถามจริงโคตรแพงเลยนี่ครับ มีปิกอัพนี่ครับกระบะซิ่งมีเลยเห็นไหมคอกซิ่งก็มี เฮ้ยผมมีเงินเท่าไหร่วะอุ้ยซื้อไม่ได้วะว่าจะซื้อคอกซิ่งเดี๋ยวขอไปวิ่งเก็บตังค์สักหน่อยนี่ฮะวิธีการเก็บเงินก็ไม่ยากครับผมเพียงแค่เราขับรถไปเรื่อยๆเงินมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมยิ่งรถเร็วเท่าไหร่เงินก็จะวิ่งเร็วเท่านั้นเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเดี๋ยวเราจะเอากระบะซิ่งออกมารีวิวเฮ้ยเดี๋ยว รีวิวทีละคันเอา RX-7 ก่อนเพราะว่าผมมีอยู่ทั้งหมด3คัน เอา RX-7 ก่อนแล้วกัน นี่โอ้ย RX-7 เสียงโคตรสมจริงผมชอบตรงนี้เลยแบบนี้ เสียงอย่างได้เลยนะครับ ดู นี่ครับผมเสียงรอบตัดก็มี ไปเดี๋ยวเราไปลองเทสกัน สังเกตได้ว่าตรงมุมขวาบนนะครับมันจะมีเงินขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเวลาที่เราวิ่ง สับซี อ้าวเขาออกไปแล้วนะฮะ นี่ครับเงินเพิ่มอย่างเร็วแบบนี้ โอ้โหปกติถ้าเป็นแบบอื่นเนี่ยเราสามารถ spawn ออกมาเล่นได้เลยนะครับผมในส่วนของ spawn รถแต่แบบนี้ต้องเก็บเงินซื้อเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไม่สามารถแต่งเครื่องอะไรได้เลย เหมือนแบบอื่นทั่วไปเลยปกติแต่ผมว่ามันน่าจะอัปเกรดได้นะมันน่าจะดีนะครับถ้าอัปเกรดได้นี่โคตรเฟี้ยวเลย ทางตรงก็ยาวใช้ได้เลยมาขับทางตรงเล่นแบบนี้ โอ้โหหน้ามันหล่อจริง RX-7 สุดเลยครับผมที่เกียร์ 5 ความเร็ว 300โอ้ดูกระบะซิ่งก็มี โอ้โหเสียงแบบยังเอา วัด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 เสียงเปิดเปิดนี่คือเสียงรอบมันตันแล้วนะครับผมรอบมันตัดละ อุ้ยโอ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 ้โห โอเคอู้ตอนนี้เราได้เงินมาตั้ง200,000นะวิ่งแป๊บเดียว รถมันแรงรถมันก็เลยได้เงินมาเร็วครับ โอเคเดี๋ยวเราจอดก่อนจอดก่อน เดี๋ยวผมจะ โอเคไอ้กระบะซิ่งคันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้รีวิวตอนท้ายดีกว่าแพนด้าซิ่งนะครับมิตซูบิชิไททันนั่นเอง โอ้ยังรอเลยนะครับผมยังรอเลยแต่ผมยังไม่เล่นนะยังไม่เล่นมันเร็วเกินไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีวิวอีกคันหนึ่งนี่เป็นรถเริ่มต้นคิดว่าน่าจะเป็น180 SX ดูจากหน้าตาที่ผมแบบคิดดูนะครับ คันนี้ก็เสียงเพราะเหมือนกันเห็นไหม โอ้โหแต่ออกตัวนี่แบบ อืดจัด เครื่องมันไม่แรงครับ มันเป็นรถเริ่มต้น ESC ไปฮะอ๋อเอามาใส่เกียร์ออโต้เหรอ เมื่อกี้ผมปรับเป็น manual ไม่ใช่หรอวะเนี่ย ไปฮะคันนี้ความเร็ว160ฮะเต็มที่แล้ว นี่คือเต็มที่แล้วนะครับผมได้173 74โอ้เมื่อกี้คันเมื่อกี้ได้เท่าไหร่วิ่ง300ในส่วนของ RX-7 คันนี้มันก็เป็นรถฟรีนะเราจะไปเอาอะไรกับมันมากมาย พอโอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่จุด dealership หรือว่าจุดซื้อรถนั่นเองนะครับผมวิ่งเข้าไปฮะกด shift วิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ dealership มีแต่จอคอมไม่มีคนขาย กดไปที่หมวด Pick up นะฮะ Pick up แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวผมจะให้ดูรถ drift ก็มีนะครับเป็น Silvia S13 รถ drift นี่รถฟรีกดตรงนี้ free vehicle ถ้าเราเข้ามาเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมาเอารถคันนี้ไปขับหาเงินก่อน Toyota Fortuner นะครับผมโอ้โหคันละล้าน มีรถตู้ก็มีรถตู้ Toyota Hiace มันอ่านว่า Hiace เป็นรถตู้ไทยนะฮะ ไม่ใช่รถตู้ไทยรถตู้ไทยนั่นแหละถูกแล้ว Order Car อ่ะฮะมีโอ้โห Audi R8 Body Kit Isuzu Giga Box Truck นะครับมอเตอร์ไซค์ก็มี 2,750,000 บาทในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ โอ้ มีรถ6ล้อด้วยนะประเด็นโคตรเฟี้ยว นี่ฮะรถ JDM ครับผมใครชอบแนว JDM ก็มีดูดิคันละล้านไม่แพงเท่าไหร่นะเพราะว่าเก็บเงินแป๊บเดียวเราก็ซื้อได้แล้วนะครับ มี EK9 ไหม ผมชอบเสียง EK9 แต่ อันนี้คือ Civic Coupe อ่ะคันนี้ก็ได้อยู่นะครับ แต่รู้สึกแล้วจะไม่มี EK นะครับผม ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาซื้อกระบะซิ่งอ่ะฮะอุ้ย Isuzu D-Max ก็คันละล้านเอง อันนี้ Toyota Hilux ไทยนี่7.9 ล้านทำไมมันแพงจังอะ ทำไมมันแพงจังโอ้โหแพงกว่าคันที่ผมมีอีกเนี่ยผมมีคันสีเนี่ย โอเค ซื้อคันนี้ดีกว่า สามารถเลือกสีได้นะครับผมกดตรงกรอบสีแดงปุ๊บ แล้วก็เลือกสีอะไรจะเอาสีไหน ผมมีสีเขียวนะ เอาสีฟ้าบ้างแล้วกัน สีฟ้าน่าจะได้อยู่ โอเค ด้านนอกมืดละ เข้ามาซื้อรถแป๊บเดียวนะครับ ด้านนอกนี่แบบว่ามืดตึ๊บเลย โอเค ได้เป็นสีฟ้า ผมกังวลว่ามันจะเป็นสีขาว เพราะว่าผมซื้อ iX7 มา ผมเปลี่ยนสีแล้ว แต่มันก็ได้สีขาวออกมา คืองงมากเลย นะฮะ โอเค ได้คอกสีฟ้าแล้ว โอเคครับ เรามาฟังเสียง โอ้โห เสียงเดินหอบครับ ฮุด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 เลยได้ยินไหม ตอนนี้ใส่เกียร์พีอยู่ ถอยก่อน ใครมาสปอนรถใกล้ๆกัน นี่ครับ เสียงเดินหอบๆเท่ๆไป คอกซิ่ง มีเหล็กค้ำท้ายนะครับผม ป้ายทะเบียน 2015 เปิดไฟ เปิดไฟยังไง ตัว L ใช่ไหม เอาไฟไม่มีเหรอ คราวนี้ไม่มีไฟครับ ปกติมันต้องเปิดไฟได้นี่ คันนี้ไม่มีไฟ มีแต่ไฟท้าย เอาเสียงบั๊ก เสียงบั๊ก ไป เดี๋ยวเราไปลองขับกัน โอ้โห มาดูความแรงกัน สำหรับข้อคันนี้ เดี๋ยวผมจะสับเกียร์เอง โอ้ย มีคนจะแข่งฮะ จังหวะนี้ มีคนจะแข่งด้วย เอาเสียงแต่ก็ไม่ดัง ไปฮะ สับสาม โอ้ย ผมแซง ผมแซง วางเครื่องมาดี เอาวะ อุ้ย โดนตี โดนตีขึ้นมา โดนตีขึ้นมา อ๋อ มี6เกียร์ครับ ความเร็วไปที่200 เอา เหมือนว่าจะเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ 270 แซงออดี้ครับ จังหวะนี้ ออดี้มีไฟออกท่อ อย่างเอา เดี๋ยวเราจะไม่กลับนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางนี้เลย โอ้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  เข้าป่า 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 อุ้ย อะไรเนี่ย F2 turn vehicle modify อ๋อ กด F เพื่อสตาร์ทเครื่อง อ๋อ มีบอกด้วยนะว่ากด F เพื่อสตาร์ท แล้วทำไมเมื่อกี้รถมันดับอ่ะ ผมไม่ได้กดดับเครื่องเลย ไม่มีไฟนะทุกคน วิ่งตอนกลางคืน เห็นควันดำนิดๆไหม มีควันดำด้วย อุ้ย ตรงนี้มีปั๊ม โอเค เดี๋ยวเราเข้าปั๊มสักหน่อย เป็นจุดถ่ายรูปก็ได้เช่นกันนะครับผม สำหรับจุดๆนี้ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นแบบที่คนไทยสร้างหรือเปล่านะ เพราะว่า มันก็แบบ มันไม่ได้มีกระบะซิ่งแบบเยอะขนาดนั้นน่ะ เข้าใจป่ะแบบ แล้วชื่อเกมมันก็ไม่ได้เป็นภาษาไทยด้วย เป็นภาษาอังกฤษ หลายๆอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับผม นี่ฮะ จอดปั๊มหล่อๆครับ เติมน้ำมันอยู่ครับ จังหวะนี้ นะฮะ เติมน้ำมัน เอ้ย มันต้องอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายสิ ใช่ไหม เออ เติมน้ำมันต้องฝั่งซ้าย ถอย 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 ต้องมาเข้าตรงนี้ เปิบ ตรงนี้เสียงบักนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรา ออกไปเลยดีกว่า สับสองโอ้โห เหยียบควันดำใส่ปั๊มน้ำมัน เอาเรื่อง ไปครับ เราก็จะออกเดินทางไป ทางนี้มันมีทางแยกไปอีกนะครับผมทางสามารถวิ่งได้ไกล ดูผมวิ่งมาตอนเนี้ยได้เงินมา140,000แล้วเห็นไหมเงินไม่ได้หายากเลย หาง่ายมาก เดี๋ยวน้องๆจะรอดูแบบว่ามิตซูบิชินะครับผมแพนด้าซิ่งนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรอดูคันนี้เพราะว่ามันเฟี้ยวเห็นไหม โคตรเฟี้ยวพอมันเป็น cab แล้วมาแต่งแบบนี้เนี่ยมันเท่อะ พอเป็น4ประตูแล้วแต่งแบบนี้ผมว่าแบบนี้เท่กว่านะมัน เฟี้ยวมากเลยดูดิ หล่อจัดเลยไฟสีฟ้าด้วยดูเสียงซะก่อนฟังเสียง โอ้โหเสียงก็เอาเรื่องว่ะ แต่มัน burn ยางไม่ได้นะทุกคน burn ยางไม่ได้เดี๋ยวผมจะลอง burn ยาง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย burn ยางไม่ได้ เมื่อกี้เราเข้ามาซอยนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะขับกลับออกไป ไปรถก็บักๆนิดนึง ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เปิดไฟเลี้ยวได้ไหมเปิดไฟเลี้ยวไม่ขึ้นว่ะ โอ้เข้าโค้งดีนะคันนี้เข้าโค้งดี สวยๆครับสวยๆเสียงลั่นๆไป ความเร็วครับผมวิ่ง200ไมล์นะครับผมเป็นไมล์เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกิโล นี่ครับ300กว่าโอ้โห โคตรแรงครับมิตซูคันนี้ วิ่ง300กว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวลากหัวลากโอ้โหเบรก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  เกียร์มันออโต้นี่ว่า สวยอ่ะ เสียงก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่ฮะออกตัวโหดๆไปออกตัวแบบรถแดกหน่อย โอ้โหเกียร์หนึ่งรอบสุดเร็วเกินเอาใหม่ สับหนึ่งแล้วก็สับสองเลยอ่ะ แต่มันพุ่งนะเอาจริงเวลาวิ่งจริงๆมันพุ่งอู้ยกล้อจังหวะนี้ อู้ไปที่300ฮะแซงรถ6ล้อ แป๊วแซงไปแล้วรถพี่มันแรงโอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ยเล่นตอนกลางคืนเนี่ย ดูแสงกระพริบกระพับแล้วผมไปเปิดแสงอะไรวะเนี่ย ไฟหน้ารถเนี่ยมันเป็นไฟหน้ารถปิดไฟหน้ารถไปเลยได้ไหม ไปมีคนขับมอไซค์ อยากตึงกับมอไซค์อะคันนี้ รถคันนี้วิ่งสู้นะครับมอเตอร์ไซค์โคตรแรงเลยเอาจริง 340ฮะดูฮะไล่จี้มอไซค์มาแล้วจังหวะนี้มอไซค์อยู่ข้างหน้าเรา โคตรแรงจี้มาละจี้มาละเป็นไงแซงครับ โคตรแรงอ่ะ มิตซูบิชิคันเนี้ย อุ้ย วิ่งมาแป๊บเดียวได้เงินเป็นล้านแล้วครับ โอ้เบรกเบรก เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกแล้วกันสำหรับรถในแมปนี้เผื่อน้องๆจะชอบนะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ย ดูตัวละครซะก่อนโอ้โหใส่ตัวอย่างใหญ่หัวอะไรก็ไม่รู้แล้วแว่นก็ใหญ่ด้วยประเด็นอะไรนี้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับ แมปไทยเรซซิ่งนะครับผมไทยแลนด์เรซซิ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ โอเคไว้แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน